นุชชีวิตคืออะไรอ่ะ เราเกิดมาทำไม เราเกิดมาเพื่ออะไร
เป็นอะไรอีกเนี่ย
เรารู้สึกว่าเราว่างเปล่า ไม่มีอะไรเลย เราหมด passion ในการใช้ชีวิต ไม่รู้จะดิ้นรนไปทำไม
ดิ้นรนอะไร เห็นมีแต่กินกับนอน ไปดิ้นรนตอนไหน
เราอยากออกไปท่องโลกกว้าง ออกไปหา passion ให้ตัวเอง
อือหือกระเป๋าใบใหญ่มาก
นุชอย่าห้ามเราเลย เราต้องไปจริง ๆ นุช
เออ คือว่า
บอกว่าอย่าห้ามไง ไม่มีประโยชน์หรอก เราตั้งใจไว้แล้วว่าเราจะออกไปค้นหาความหมายของชีวิต
ไม่ได้ห้าม จะไปใช่ไหม ไปได้เลย แต่บอกไว้ก่อนนะว่าออกจากบ้านนี้ไปไม่ได้กินอาหารเปียกวิปนะ
ฮะ อะไรนะ ไม่ได้กินเหรอ
ก็ไม่ได้กินนะสิ ออกไปใครจะซื้ออาหารเปียกวิปให้ล่ะ
เราไม่สนใจหรอก ยังไงเราก็จะออกไปค้นหาตัวเอง นุชอย่ามาห้ามเราให้ยากเลย
โหย อาหารเปียกวิปน่ากิน น่ากิน เนื้อชิ้นโตๆเต็มๆคำในน้ำเกรวี่ก็น่าหม่ำ ในเจลลี่ก็น่าลอง ไม่เติมเกลือมีวิตามินอี กินแล้วขนสวยสวยมีทอรีนกินแล้วตาใสแจ้ว กลิ่นก็หอมยั่วยวนซะขนาดนี้ ต่อไปคงไม่ได้กินอีกแล้วเนอะ
เออ นุช อุ้ยหอม หอมน่ากินจังเลย นุช เราเปลี่ยนใจแล้ว เราไม่อยากค้นหาตัวเองแล้ว
อ้าว ทำไมอ่ะ ไม่อยากรู้ความหมายของชีวิตแล้วเหรอ
อ๋อ พอดีเรารู้แล้วนะว่าความหมายของชีวิตเราอ่ะ ก็คือการได้กินอาหารเปียกวิบวันละสองซอง นอนห้องแอร์และพังบ้าน นี่แหละคือความหมายของชีวิตของเรา